เสกโลโซ ทนไม่ไหว หลังบอสณวัฒน์พูดถึง สาม บอสดาราดิไอคอนเป็นภาระสังคม นับว่าเป็นประเด็นร้อนสำหรับคดีดิไอคอนที่มีบอสมินพีชญา บอสกันกันตถาวร และบอสแซมยุรนันท์เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ นอกจากนี้ยังมีดาราอีกหลายคนที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกหลายคน ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ของร็อกเกอร์คนดัง เสกโลโซ ได้มีการแชร์ข่าวของทั้ง สาม บอสดิไอคอน พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า เขาพลาดไปแล้วก็อย่าไปซ้ำเติมพวกเขาเลย เราคนบันเทิงด้วยกัน รักกันไว้ดีกว่านะครับ งานนี้ก็ทำเอาเหล่า เอฟ ซี คอมเมนต์สนั่น เฟซบุ๊ก ของร็อกเกอร์คนดัง ซึ่งในข่าวที่เสกโลโซได้ออกมาโพสต์นั้น เป็นประเด็นที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นไม่ชอบมีน กัน แซม เพราะทำร้ายสังคม ผู้ยากไร้ ผมรู้สึกขยะแขยงที่พวกคุณเป็นภาระสังคม คุณรู้ไหมพวกคุณทำให้ทุกคนวุ่นวาย ไม่ว่าคุณจะส่งเสริมโดยตรงหรือทางอ้อม แต่คุณทำให้เทวดาโคตรคอร์รัปชัน ทำร้ายระบบทั้งหมด อย่างกันหน้าตาก็ไม่น่าชอบอยู่แล้ว แซม ผมเคยรู้จัก แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาชอบเล่นละครแต่ไหนแต่ไร แต่มินเนี่ย น้องเป็นนางเอก น้องเป็นภาพที่สวยงาม แล้วมาลึกขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งลูกน้องผมไปเป็นแบบนี้ ผมตบเลย เพราะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ทุกคนชื่นชม มันเป็นการเนรคุณคนดู ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ